ตำรวจตระเวนชายแดนครับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 ผนึกกำลังกองทัพเรือกองร้อยทหารช่างกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดสร้างถนนเลียบชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีใช่ไหมครับก็แบ่งกำลังปฏิบัติภารกิจกันก่อนจะนำเครื่องจักรเข้าทำงานเพื่อความปลอดภัยแน่นอนครับนำร่องด้วยชุด EOD ก่อนครับนำทางกลุยทางก่อนนะฮะแล้วก็มีนะฮะสุนัขที่ผ่านการฝึกฝนเนี่ยมาช่วยภารกิจนี้ด้วยครับตรวจพื้นที่เสี่ยงหาทุ่นระเบิดมีหลงเหลือตกค้างหรือเปล่าเพราะว่าตรงจุดนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นป่าเป็นเขามีความสูงชันแล้วก็มีสุนัขเคนายนะฮะฝึกดมกลิ่นดมหาวัตถุระเบิดอะไรต่างๆเนี่ยเสริมภารกิจให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นดังนั้นไม่ต้องกลัวครับตรงไหนมีเจอแน่นอนลดความเสี่ยงที่เจ้าหน้าที่นั้นต้องเข้าสู่พื้นที่อันตรายโดยตรงนะฮะนี่ก็เป็นคลิปที่ช่วงนี้เขามีการโพสต์เพื่อชื่นชม ฮีโร่ในเงามืด แต่เป็นคนช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้ภารกิจต่างๆเนี่ยสำเร็จ